สวัสดีครับพี่น้องยามแลงครับผม
ทำ YouTube อันนี้
เมนูแลงนี่ให้แม่บ้านโชว์ฝีมือ นึ่งปลาหน้าปึงครับพี่น้อง ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิล ได้มาจากตลาดให้เขาคั่วเกล็ด เอาหยังออกเรียบร้อยแล้ว ผักดอกแค กะหล่ำ ผักนางตู่ อันดับแรกกะยัดไส้กันครับ เอ้ย ยัดท้องก่อน ตะไคร้จะได้หอม ยัดลงไปเลย
ใบมะกรูดด้วย
ใบมะกรูดก็ยัดลงไป <coughs> เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง เพราะว่าเรามีแจ่วกับอยู่แล้ว บ่ต้องซีเรียส ขั้นตอนการหมักครับบาดนี้ หมักง่ายๆครับ เอารสดีโรยไปเลย โรยทาเข้าไป เอามือลูบๆนำเพิ่น
เดี๋ยวก่อนสิ โรยให้มันทั่วก่อน
นี่ มันมีหลายสูตรครับพี่น้อง บางสูตรก็เอาตะไคร้ไปตำ ตำใส่กระเทียม ตำแล้วก็เอามาทามายัดดีๆ อันนี้สูตรลัดครับพี่น้อง
แบบเราบ่กินพริก
สูตรง่ายๆ ที่จริงเราก็เอากระเทียมมาตำ มาใส่ตะไคร้ หมัก ใส่เกลือนำจักหน่อย เพิ่มความนัว เพราะว่าเรานึ่งไปแล้วมันก็สิออกนำน้ำ <coughs> น้ำผักน้ำอิหยังแหน่นั่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตหมักแล้วทิ้งไว้จักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันครับผม ผ่านไป 10 นาที เร็วเหมือนโกหก <laughs> ฟ้าวๆครับพี่น้อง มันสิเดิกสิดื่น หิวข้าวหิวน้ำ ผักจัดเรียบร้อยครับพี่น้อง สูตรนี้ เอาปลาไว้บนเด้อครับพี่น้อง
โอ้โห
ความนัวของปลาที่เราหมักมันสิได้ไหลซึมลงไปใส่ผัก ผักก็สิได้นัว เสียอย่างเดียวครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่โพด โรยด้วยเห็ดนางฟ้า จุกๆไปเลย
เลย
มันจะรั่วไหมคุณ มันจะซึมไหม
จะไปตั้ง
โอเค ปัญหามันยัดหางมันลง ใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็งอ
ฟดเบบๆแล้วเอาลงไปเลย ไม่ซีเรียส อ่ะปิดทีนี้ ปิดฝาไม่ได้ เอาทางหัวมันเอาหางโผล่ก่อนก็ได้ เพราะว่าหัวมันสุกยาก
ได้อยู่ครับ
อ่ะปิดเท่านี้แหละ ให้มันอันนี้ค่อยกดมันไว้ นี่ครับ ขอปิดไว้กันครับ หาแนวมาเต็งกัน ทับไว้กันครับ พี่น้องลุ้นกัน ผ่านไปประมาณ 10-20 นาที โอ้น้ำมันปูนขึ้นเพิ่นใช้น้ำหลายก็ยังว่า สุกแล้วครับพี่น้องนี่ เรียบร้อย
ปิดเนาะ
ครับมันแตกแล้วนี่ครับพี่น้องให้เบิ่งอีกมุมหนึ่ง สุกแล้วครับพี่น้อง เปื่อยเบิดละ รอชมรอกินข้าวแลงนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับนึ่งปลากับแจ่วมะกอกครับผม นี่พี่น้อง แจ่วมะกอกครับพี่น้อง คนเรียบร้อยไว้กินกับนึ่งปลาครับพี่น้องนี่โอ้ย นึ่งปลาจ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ กับแจ่วมะกอกครับผมนี่แซ่บตะนายครับ